เพราะอาศัยถิ่นที่อยู่ไม่ดี สะสมทรัพย์ได้จากที่ไหน เพราะได้บุตรไม่ดีจะหวังการบวงสรวงสังเวยด้วยน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษได้อย่างไร เพราะได้แม่บ้านไม่ดีจะมีความสุขในบ้านได้อย่างไร เพราะสอนศิษย์ไม่ดีจะมีชื่อเสียงกิตติยศได้จากที่ไหน น้ำในบ่อหนึ่ง ร่มเงาต้นไทรหนึ่ง สตรีประเภทมายาหนึ่ง เรือนที่ก่อสร้างด้วยอิฐหนึ่ง ทั้งสี่ประเภทนี้ ในฤดูหนาวทำให้อบอุ่น และในฤดูร้อนทำให้เย็นสบาย การเดินทางในเวลากลางคืนก่อให้เกิดอันตราย การได้รับพระบรมราชานุเคราะห์ก่อให้เกิดความทะนงตน สตรีที่ปันใจให้ชายอื่นก่อให้เกิดความปวดใจ ความเจ็บไข้ที่ไม่ดูแลรักษาทำให้โรคมีความกำเริบ วิชาความรู้ที่ท่องบนไม่แม่นยำย่อมเสื่อม การรับประทานอาหารย่อมเป็นพิษเพราะอาหารไม่ย่อย การประชุมทางวิชาการย่อมเป็นพิษภัยของคนจน สตรีสาวย่อมเป็นยาพิษของคนชรา เมื่อเวลาพลบค่ำหนทางมีแต่อันตราย พวกสตรีที่พลาดพลั้งไปในทางชั่วมีแต่เสื่อมเสีย นาทีที่เมล็ดพืชน้อย มีก็เปล่าประโยชน์ เพราะลูกน้อยมีข้อบกพร่อง เจ้านายมีแต่เสียชื่อเสียง พิธีศาสตร์ที่ไม่มีพราหมณ์ที่ไม่เชี่ยวชาญคัมภีร์พระเวทผู้ทำพิธีก็ไม่มีผล ยันพิธีที่พวกพราหมณ์ทำพิธีไม่ได้รับทักษิณาค่าจ้างก็ไม่มีผล หญิงรูปงามที่เป็นหมันก็เหมือนตายทั้งเป็น กองทัพที่ไม่มีแม่ทัพก็พ่ายแพ้ในการรบ ผู้ใดมีความรู้สำคัญของคัมภีร์พระเวทและทางศาสตร์ปรารถนาที่จะสังเวยพระเวทและบวงสรวงเทพเจ้าผู้ประกอบเปล่งวาจาศีลวาทสม่ำเสมอผู้นี้แลชื่อว่าเป็นราชบุรุษ มีตระกูลหนึ่ง มีศีลหนึ่ง มีคุณธรรมหนึ่ง มีความเชี่ยวชาญหนึ่ง ในคัมภีร์ธรรมศาสตร์ทั้งมวลหนึ่ง มีปัญญาเฉลียวฉลาดหนึ่ง รู้จักงานทางด้านบริหารหนึ่ง พระราชาทรงตั้งให้เป็นผู้พิพากษา มีความเชี่ยวชาญในคัมภีร์อายุรเวทหนึ่ง เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนทุกคนหนึ่ง มีอารยศีลหนึ่ง มีคุณธรรมหนึ่ง พระราชาทรงตั้งผู้ที่นั้นให้เป็นแพทย์หลวงได้ จับใจความที่คนอื่นพูดครั้งเดียวหนึ่ง จดจำบันทึกรวดเร็วหนึ่ง เชี่ยวชาญด้านอักขระหนึ่ง รอบรู้ศาสตร์ทั้งมวลหนึ่ง พระราชาทรงแต่งตั้งให้เป็นอารักษ์คือผู้เป็นใหญ่ มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ทั้งหมดหนึ่ง มีคนยกย่องความชำนาญในการนำทัพหนึ่ง มีความแกล้วกล้าหนึ่ง มีความแกล้วหาญหนึ่ง มีคุณธรรมหนึ่ง พระราชาทรงแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ มีปัญญาหนึ่ง ฉลาดในเจรจาหนึ่ง เป็นนักปราชญ์หนึ่ง กำหนดรู้ใจคนอื่นหนึ่ง ทรงแม่นจำแม่นยำ พูดตามที่คำสั่งได้ พระราชาแต่งตั้งผู้นี้ให้เป็นผู้เป็นทูต มีคุณธรรมต่อบุตรและหลานหนึ่ง เชี่ยวชาญศาสตร์ทำกับข้าว ปรุงอาหารได้อร่อย แกล้วกล้าแข็งแรง พระราชาตรัสเรียกเขาว่าวิเศษคือเป็นพ่อครัว รู้จักสังเกตความสำคัญของอาการเคลื่อนไหวหนึ่ง มีกำลังหนึ่ง เป็นที่ต้องตาต้องใจหนึ่ง เป็นคนไม่เผลอเลอ ขยันทำงานเสมอ พระราชาตรัสเรียกเขาว่า นายทวารบาล ผู้ใดไม่มีปัญญาเสียเอง ศาสตร์จะทำอะไรแก่ผู้นั้นได้ ผู้ที่ได้ดวงตาทั้งสองข้าง กระจกจะทำอะไรแก่เขาได้ ณ สถานที่ใดไม่มีคนฟัง นักพูดจักทำอะไรได้ ในประเทศที่มีแต่คนเปลือย และนักบวชไม่นุ่งผ้า ช่างย้อมผ้าจักทำอะไรได้ ญาติโยมทั้งหลาย ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่มีค่า แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เมื่อใครได้ประพฤติปฏิบัติหรือนำมาใช้ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองสังคมประเทศชาติ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น เช่นการเสียสละ คนเราถ้าเกิดมามีความเสียสละมีการให้ต่อกัน ไม่รู้จักการเอารัดเอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัว โลกนี้ก็จะมีความสุข มีความก้าวหน้า จะไม่มีคนเห็นแก่ตัว คนเราถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีความรักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์ รักแผ่นดินรักพระมหากษัตริย์ หรือรักพวกพ้อง คิดว่าทุกคนก็คือเป็นญาติพี่น้องเราท้องเดียวกับเรา เราจะไม่โกรธไม่เกลียดใครเลย เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเลย ถ้าโลกเรามีแต่คนที่มีเมตตากรุณา อยู่ด้วยเมตตากรุณา มีความสงสาร มีความเอื้อเฟื้อต่อกันให้อภัยแก่กัน โลกนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคุก มีศาล หรือว่ามีตำรวจจับผู้ร้าย ไม่ต้องมี ผู้ที่มาเป็นกลาง ฉะนั้นคนเราเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ มีความดี จึงทำให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โลกก็จะมีความสงบสุข มีความร่มเย็น คนเราถ้ามีความอุเบกขา มีความ